สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับแพรสตาร์อีกครั้งนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆทุกท่านนะคะคลิปนี้เรามาที่สนามชาติชายฮอลล์นครราชสีมานะคะเป็นสนามที่ใช้ในรายการอาเซียนกรังปรี
ค่ะ
2022 สนามชาติชายฮอลล์สามารถจุได้ทั้งหมด
ส
5,000 ที่นั่งค่ะถือว่าเป็นสนามที่มีคุณภาพแล้วก็ใช้จัดรายการใหญ่ๆพอสมควรค่ะและพร้อมแล้วกับศึกอาเซียนกรังปรี
ค่ะ และ
2022 ก็จะเริ่มแข่งกันพรุ่งนี้แล้วนะคะวันที่
ก็
9 ถึงวันที่ 11 มีด้วยกันทั้งหมด 3 วันสำหรับรายการนี้ก็จะมีแข่งด้วยกันทั้งหมด 4 ทีมนะคะก็มีไทยเวียดนามฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียทีมไทยเราก็จะเจอฟิลิปปินส์นะคะพรุ่งนี้
ค่ะ
6 โมงเย็นค่ะทางช่องวัน 31 หลังจากจบรายการนี้ทีมไทยเราก็มีศึกใหญ่นะคะนั่นก็คือรายการชิงแชมป์โลกค่ะที่จะจัดกันปลายเดือนกันยายนนี้ที่จะถึงชิงแชมป์โลกเราก็มาเชียร์รายการนี้กันก่อนค่ะพรุ่งนี้
นะคะ ก่อน
6 โมงเย็นนะคะกองเชียร์เราพร้อมและล่าสุดทีมไทยเราก็ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่น 2 คนนั่นก็คือกันนิกาและทิชกรบุญเลิศค่ะก็ได้พักจรัสพรออกไปกับคัทลีปินสุวรรณนะคะก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะที่จะได้ทดลองผู้เล่นด้วยค่ะสำหรับชัชจุออนแฟนๆหลายคนก็ถามหานะคะรายการนี้ชัชจุออนพักค่ะรวมทั้งลิเบโรของเราเอสุภัตราก็ได้พักค่ะก่อนรายการนี้จะเริ่มบุ๋มบิ๋มก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะโดยน้องได้บอกว่าเหมือนเกมกระชับมิตรค่ะสำหรับรายการนี้ส่วนทางแฟนเวียดนามพอเห็นสนามนี้ก็ได้บอกว่าทั้งสนามฟุตบอลและสนามวอลเลย์บอลไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกีฬาในประเทศไทยถึงได้พัฒนาปัจจุบันทั้งสนามวอลเลย์บอลและฟุตบอลในไทยเราก็มีสนามสวยๆกันเยอะนะคะและล่าสุดทั้งทีมเวียดนามและก็ทีมฟิลิปปินส์ก็ได้ลงซ้อมที่สนามนี้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ โดย นี้ ว่า และ กับคลิปนี้เห็นสวยนะคะก็เลยหยิบมาฝากเพื่อนๆกัน
ขอขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ